สวัสดีครับอ่าคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีทำให้โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ Android นะครับ กลายเป็นอ่ากล้องเว็บแคมสำหรับเชื่อมต่อกับ พี ซี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องดาวน์โหลด แอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาก่อนนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า ไอ พี Webcam นะครับ ก็สามารถเข้าไปหาดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็ เข้าแอป ไอ พี Webcam ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนมาที่ อ่า local อ่า broadcasting นะครับ แล้วก็ไปที่ login password อ่าตรง login นะครับ ก็ให้ใส่เป็น ชื่อของเรานะครับ ต้องจำชื่อไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก แล้วก็ password นะครับ ก็ใส่เป็น password ของเรานะครับ ผมใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นั้นนะครับก็ให้เราเลื่อนลงมาสุดเลยนะครับ แล้วก็ ไปที่ start server นะครับ อ่า โอเคครับ ที่เห็นอยู่นี่คือคอมของผมนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัส ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ให้เรา อ่า มาเปิดไวอ่า hotspot Wi-Fi นะครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีแบบอ่าใช้ Wi-Fi นะครับ ใช้ Wi-Fi เป็นตัวรับสัญญาณ อ่ากล้องนะครับ ก็เชื่อมต่อกับคอมนะครับ จากนั้นเราก็ให้เราใส่ ไอ พี ไอ พี address นะครับ นี่ที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่ตรงนี้เลย นะครับ ก็มาใส่ตรง อ่า คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตรงช่องตรงไอที่ใส่ ไอ ดี อ่า ไอ พี address ตรงนี้นะครับอ่าใส่ตามไปเลยนะครับ แล้วก็ อ่า โอเคครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบกันดูนะครับว่าอ่ามัน เป็นยังไงครับอ่า นี่คือผม ที่มันเป็นภาพซ้อนๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าผม อ่า นี่นะครับ มันแสดงผลจาก อ่ากล้องของโทรศัพท์นะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์ นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่า อ่าสำหรับใครที่อยากใช้ในการ เล่นกับ Skype หรือว่ากล้องอ่าหรือว่าพวก Camfrog อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ให้เรา ไปดาวน์โหลด driver ตัวหนึ่งมาก่อนครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิดีโออ่าตรงนี้นะครับ driver นี่นะครับ แล้วก็ไป ไปคลิกที่ download is here ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของ Windows นะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราติดตั้งโปรแกรม driver ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็ ติดตั้งแบบติดตั้งทั่วไปนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ กับขั้นตอนติดตั้งนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่โปรแกรมที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ ที่ config อ่า config ไอ พี camera adapter นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เนี่ยให้เราใส่เป็น ยู อาร์ แอล ที่เราตรงนี้นะครับนี่ที่มันขึ้นแสดงโชว์ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย ทับ วิดีโอนี่นะครับ ตามด้วยอันนี้เลยนะครับนี่ ทับแล้วก็วิดีโอแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ใส่เป็น username ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ password ที่เราตั้งก่อนหน้านี้ โอเค จากนั้นก็กด apply ไปนะครับ ทีนี้ เราจะมาลองใช้กับ Skype ดูนะครับ ก็เข้าไปตั้งค่า ตัวตัวเลือกนะครับ เครื่องมือแล้วก็ตัวเลือก ไปที่การตั้งค่าวิดีโอนะครับ อ่าโอเค แล้วก็เลือกเป็น driver อ่า M JPEG Camera นะครับนี่นะครับ เลือกตัวนี้เลย โฟกัสก่อนแป๊บนึงครับนี่ครับ โอเค แค่นี้เองครับ ก็จะได้เว็บ เวบแคมนะครับ ง่ายๆจาก กล้องโทรศัพท์ Android ของเรานะครับ